นะเจริญพรเด้อญาติโยม คนทุกท่าน ไทยเสาร์วันที่2 กรกฎาคม 2567 ทำหน้าที่กันไป คน มีหน้าที่ ที่แตกต่างกัน เกิดมามันเป็นคนคือกัน หน้าที่แตกต่างกัน หน้าที่อาชีพการงาน แต่การอยู่ของแต่ละคนแต่ละอาชีพอาศัยปัจจัยสี่ดำเนินอยู่ อาศัยหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ซื่อๆ อันนี้เป็นคำเว้า สำหรับผู้ศึกษาธรรม ที่ว่าอาศัยปัจจัยสี่ดำรงอยู่ แต่ถ้าเป็น ภาษาโลกหรือภาษา คนที่ว่าเรียนรู้ธรรมะเขาก็ บ่เพียงแต่อาศัยปัจจัยสี่ดำรงอยู่แต่อาศัยปัจจัยสี่ เสวย เสพ เป็นสุขเป็นทุกข์นำ นั้นหน้าที่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ด แต่เฮ็ดหน้าที่ไปด้วยการ เข้าใจว่ามันเป็นธรรมะ มันก็สิ เป็น ความเข้าใจนั่นแหละเป็นการ เรียนรู้ว่าชีวิตมันอยู่ด้วยปัจจัยสี่แล้วก็ เป็นธรรมดาที่ต้องทำหน้าที่ ดูแลร่างกายธาตุขันธ์ไป สำคัญบ่เข้าใจในการ เรียนรู้สภาวะจิตนั่นแหละสภาวะธรรมที่มันเป็นธรรมชาติ เราก็เลยอยู่แบบหลงๆอยู่แบบยึดอยู่แบบเสพกัน แม้สิมาเรียนรู้ธรรมะก็มาเสพคือเก่า บ่รู้จักหน้าที่เจ้าของที่ประพฤติปฏิบัติ แยกแยะว่าเป็นว่าควรทำตัวแบบใด มีแต่เอาความรู้สึกเจ้าของตัดสิน ถ้าว่ามัน รู้สึกพอใจก็ว่าดี รู้สึกขัดใจก็ว่าบ่ดี เป็นเหตุ ของทุกข์เป็นเหตุของทุกข์ก็คือเป็นเหตุที่มันมีเข้าใจธรรมนั่นล่ะ อันใดน้อสิอยู่กันแล้วก็เป็นการ สงเคราะห์ให้กำลังใจกันในการ เรียนรู้กิเลสตัณหา เรียนรู้ความพ้นทุกข์ คนบ่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของ การศึกษาใจ มีแต่ให้ความสำคัญกับสิ่งภายนอกสิ่งที่มี ที่เป็นอยู่ ได้อยู่เฮือนดีได้แต่งตัวดีก็ว่ามีความสุข มันเป็นเรื่องภายนอกที่เฮาลุ่มหลงกัน แต่เรื่องของจิตใจที่มันออกไปเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็บ่เห็นว่ามันออกไปยึดมันออกไปปรุงแต่งแล้วมันเฮ็ด มันนั่นแหละคือทุกข์ เหตุที่ยึดนั่นแหละคือทุกข์ การกระทำต่างๆมันเป็นธรรมชาติธรรมะอยู่แล้ว เพียงแต่รักษาจิตใจเจ้าของไปให้มันไปยึดให้นะ เพื่อสิดีสิเด่น สิสรรเสริญหรือสิด่ามันเป็นธรรมะมันเป็นธรรมชาติที่ มันบ่ได้แม้นว่า มันบ่แม้นว่ามันพิลึกหรือเกินหรือว่าเกินเอียง เกินไปหรือว่ามีหยัง ต่ำไปบ่มีสูงบ่มีต่ำ คือธรรมะนี้มันบ่มีดีมีโสหั่นนะแต่ก็ต้องเฮ็ดดีนั่นล่ะ ก็ต้องเข้าใจว่าการเฮ็ดดีหมายถึงการ ดำรงตนให้มันอยู่พอดีคือเจ้าของเฮ็ดให้ดีนะ ผู้อื่นสิดีหรือไม่ดีหรือว่าเจอสิ่งกระทบที่บ่ดีหรือดีก็ตามนะ คือมันพอดีนะ เนี่ยแต่การกระทำของเฮานี่เป็นไปในทางทิศทางดี มันดำรงตนอยู่นั่น มันสิสบาย มันสิบ่ขัดแย้งนะบ่ขัดแย้งครับอีหยังเลยเพราะนั้นการทำงานเนี่ยเป็นการ ปฏิบัติธรรมเป็นการเรียนรู้ชีวิตที่มันต้องเฮ็ดนะเฮ็ดงานมันต้องเฮ็ดต้องกินต้องโยต้องมี การดำรงเกี่ยวข้องกัน เหมือนปฏิบัติธรรมแล้วก็บ่เกี่ยวข้องกับไป เคร่งครัดไป บ่ปฏิบัติอย่าง กฎระเบียบก็บ่เฮ็ดมันก็มีแม่นเนี่ยมันก็ต้องเฮ็ดไปตามกฎระเบียบ ของสังคมที่เขายังยึดอยู่ก็ต้องเข้าใจเขา แม้แต่กฎระเบียบในวัดว่ามี ศีลมีพระวินัยเขาก็ต้องประพฤติปฏิบัติ เพื่อหยังบ่ได้แม่นเพื่อ ยึดว่าดีหรือเด่นแต่ว่าเพื่อสงเคราะห์หนึ่งเห็นบ่เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่าง เป็นระเบียบ การจัดระเบียบในวัดกันเป็นการส่งเสริมกันให้คนเข้ามาเห็นแล้วก็เกิด ความรู้สึกดี พระปฏิบัติสำรวมโยมเห็นก็รู้สึกดี แม่ชีแม่พราหมณ์ปฏิบัติดีเว้าจากัน บ่มีกระ ชกหกห้า มีแต่สติ มีแต่การศึกษา ไม่ได้แม้นเอาแต่ใจไม่ได้แม้นเอาแต่ความพอใจ เป็นผู้มีการศึกษา มีการระวังมันสิเว้าแนวใดให้คน เกิดกิเลสบ่นะ คันสิเว้ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก คันสิเว้าให้คนเกิดกิเลสหรือบ่เกิดเพราะว่าสติปัญญาคนมันต่างกัน สิเว้าดีส่ำใดเขาก็ หายเฮาก็มี สูญเสียเฮาก็มี อยู่ซื่อๆบางเทื่อเห็นอยู่บ่เฮาอยู่ซื่อๆเขาก็ยังซังเฮาก็มี ย่างไปซื่อๆก็โอ้ยซัง ผู้นี้เด้ซังพระรูปนี้เด้จักย่างแนวใด ซังเห็นหน้าตาว่ากูซังขี้เดียดเด้หน้าตาว่ากันนี้ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นเรื่องอนุสัยกิเลสที่ติดตัวเฮามา เฮาคือเดียวบ่ว่าเพ้อคือเดียวหมด อย่าไปว่าเขาซังเฮา เฮาก็ยังซังเขาเฮาไปเห็นอีหยังบ่พอใจเฮาก็ยังซังไม่เห็นบ่นั่นมันเป็นนิสัยกิเลสเจ้าของที่ควรแก้ไข ไม่แม้นว่ามันเป็นเรื่อง ที่ต้องไป กำหนดเขามันต้องกำหนดใจเจ้าของนี่ให้คือทำความเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาอีหลีเนาะมันฝึกกันมาในนี้กิเลสมันมีตัวตนในนี้ แม้เขาสิดีส่ำใดเฮาก็ยังซังเขา มันคือเป็นในนี้เนาะกิเลสเนาะ เว้าดีส่ำใด เฮาก็ยังซังบอกบางเทื่อครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์ดีบางเทื่อเฮาก็มีเข้าใจแต่ผู้อื่นเขามาฟังเขาเข้าใจ นะ เฮาเพิ่นมีเข้าใจเฮาผมบ่มัก มันเกี่ยวข้องกันอยู่ได้ในด้านดีในด้านหลาย มันมีบุญสัมพันธ์มันมีบาปสัมพันธ์กันอยู่ มีกรรมมาละกรรมสัมพันธ์ เคยแค้นเดี๋ยวเคย สั่งอาฆาตกันมาเห็นก็สั่งกันแหละหมามันเห็น เฮาในนี้มันก็มากัดเฮามันก็ เป็นคู่อาฆาตพยาบาท บางคนมาเห็นเฮาก็แพงเฮาฮักเฮาเห็นบ่ มันมีอหย่างที่เกี่ยวข้องกัน มันต้องมีเหตุแหละมิสันมันสิมาสร้างกันบ่ อันนี้เรื่องกิเลส ข้ามภพข้ามชาติฝึกใจเจ้าของให้ฮักให้สร้างกันอยู่ มันเลยติดตัวมา นี่แหละความเป็น ตัวตนความเป็นเฮาเขาเอิ้นว่าอุปทานขันธ์ อุปทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ตัวโง่ เฮาบ่ศึกษาตัวนี้มันก็เลยบ่รู้เรื่อง เอาแต่ความ ทื่อใจ มันก็ฮักก็ซังกันอยู่ในนี้ละมันบ่เรียนรู้ใจเจ้าของ เดี๋ยวก็ฮักคนนั้นเดี๋ยวก็ซังคนนี้ มันมีอยู่แล้วกิเลสทำงานอยู่แล้วการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารการผูกพันกัน มันก็ต้องไปเห็นคนนั้น รู้สึกดีเห็นคนนี้รู้สึกบ่ดีเดี๋ยวฮักเดี๋ยวซัง ดาราบางคนเขาก็เป็นตา โอ้หล่อแท้บางคนเขาหล่ออยู่แต่เขาก็ว่าไม่ได้เห็นหล่อเห็นบ่ เขาร้องม้วนอยู่เพลงบางเพลงนักร้อง เฮาก็ว่าบ่ม้วน เฮามักเพลง บางคนมักเพลงร็อกโยกหัว บางคนมักเพลงหมอลำ ต่างกัน คือเสพคือกันนั่นล่ะ แต่สรุปแล้วก็คือมีตัวตนที่ชอบที่ซังคือกันนั่นล่ะ อันนั้นล่ะคือกิเลส มันมีลักษณะที่ว่ามีตัวตน ความว่าลักษณะกิเลส แม่นว่าข้อยชอบอันนี้ข้อยถือ เจ้าชอบแบบนั้นเจ้าบ่ถือ มันบ่แม่นดอก ก็ชอบ มีชอบกับกิเลสตัวเดียวกัน เพียงแต่รูปลักษณะความชอบต่างกัน มักกินเผ็ดกินหวานกินเค็มต่างกัน แต่มันมีตัวกูที่ชอบคือกัน มีตัวกูที่ซังคือกัน อันนั้นล่ะกิเลส แม้แต่มาทำบุญนี่ก็ยังมีตัวกูมักบุญเฮ็ดบุญ ก็เป็นกิเลส เห็นอยู่บ่ พุทธเจ้าก็ยังสอนให้เห็นอยู่ว่ามันเป็นกิเลส มิได้แม่นเฮ็ดไปเพื่อละกิเลส เฮ็ดไปเพื่อเพิ่มกิเลสก็มี สะสมกองกิเลส คิดว่ามันสิได้ทำบุญแล้วสิได้บุญนะ มันเป็น บางเทื่อมันเป็นเพิ่มกิเลส อัตตาตัวตนได้ เฮ็ดบุญแบบว่าไปตำหนิเขา บ่ฮู้จักเข้าวัดเข้าวาทำบุญอีหยัง นี่แหละมุมมองเฮาต่างกัน คนแต่ละคนมีความคิดต่าง บางคนก็บ่ได้คิดเนาะที่สิทำบุญตักบาตร บางคนเขาก็คิดที่สิทำบุญตักบาตรคู่มื้อ ฝนตกฟ้าฮ้องก็ตื่นขึ้นมาหุงข้าวหาอาหารใส่บาตร มันมีความเห็นที่ต่าง แล้วก็เป็นความสุข ความสุขของเขาที่ได้ทำบุญ บางคนก็มีความสุขในการล่าสัตว์ <laughs> ความเห็นของเขาอะ เกิดการเบียดเบียน เกิดคือบ่ได้ศึกษาล่ะว่ามันให้ทุกข์เขานะ แต่เจ้าของเนี่ยบ่สนนะ มันกิเลส การทำบุญนี่ก็ทำเพื่อกูสุขคือกัน บ่เห็นกิเลสคือกัน นี่แหละจั่งว่า โอ้ ไม่ได้แม่นง่ายเด้สิมาเข้าวัดมาแล้วมาศึกษาธรรมะเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าให้เกิดปัญญาเนี่ย แล้วก็วางการทำบุญนี่นะ การวางความสุข ความรู้สึกเป็นสุขนี่ มันไม่ได้ง่ายได้ มันมีเพื่อจะถิ่มได้แม่นบ่ มันหวง มันแหนเด้ ของฮักของที่เฮาพอใจเนี่ย มันถิ่มไม่ได้ได้คน อาลัยอาวรณ์แท้ เนี่ยกิเลสตัณหา มันพายึด อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่ากรรมนั่นล่ะ ตัวนำเกิด ตัวยึดมั่นถือมั่น ตัวอุปาทานขันธ์นี่แหละ อันนี้สิพ้นทุกข์ได้ พุทธเจ้าจึงสอนให้เฮาละอุปาทานขันธ์ อย่ามีตัวตนมายึดในการกระทำ มันนั่นแหละ มันเป็นกรรม สุขทุกข์ก็ธรรมชาติธรรมดา ทำความดีซ่อยเหลือกันไป เพื่อสิเข้าใจธรรมะในนี้ได้ก็สบายแหละ บ่ว่าทำงานหยังอาชีพหยัง ก็ทำเพื่อว่ามาหาเงินมาเลี้ยง ร่างกายธาตุขันธ์ เอาปัจจัยสี่มาบำรุงแม่นบ่ สงเคราะห์ญาติสงเคราะห์พ่อแม่พี่น้อง บุตรสามีภรรยา บริวารข้าทาสหมูหมากาไก่ที่อาศัยร่วมกัน แบ่งปันกัน มาอยู่อิ่มหนำสำราญ เนี่ยศึกษาธรรมะมันเป็นลักษณะที่ อิหยังก็ได้นะกิน หยังก็ได้ ให้ร่างกายอยู่ได้ โดยที่บ่เบียดเบียนผู้นั้นผู้นี้ คือเฮามาบวชนี่เฮามองเห็นเลยว่า นักบวชนี่โอ้มันอิสระอีหลี การไป หาอยู่หากินก็บ่ได้ไปเบียดเบียน กลับไปให้เขาเจ้ามีความสุขพร้อม ไปบิณฑบาตพระไปบิณฑบาต <laughs> มันไม่มีกับแม้นการเบียดเบียนไม่ได้ไป ขออยู่ว่าเมื่อเป็นทุกข์ เขามาใส่บาตรเขาไปมีความสุขเห็นบ่ เฮามีผลให้เขามีความสุขอันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าเฮานี่แหละเป็น มีบุญ มีบุญก็คือเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้มีความสุขเขาใส่บาตรแล้วมีความสุขอันนี้ ทำตัวดีแหละบัดนี้ พระชีก็ปฏิพฤติปฏิบัติดี มีแต่ผู้ศรัทธาใน บุญกุศลคุณงามความดีเขาเจ้าก็ สาธุนำเนี่ยผู้ที่ออกบวชผู้ที่มาอยู่วัดถือศีลภาวนา มีปัญญาส่วนผู้บ่มีปัญญาก็โอ๊ยไปบวชเฮ็ดหยัง สิไปใส่บาตรเฮ็ดหยังเห็นบ่ มันก็มีมุมมอง เนี่ยด้านบัณฑิตด้านคนพาลนะ ฟังด้านใดซะ มันก็อยู่ที่ความเห็นของเฮาคือกันนั่นแหละเป็นตัวกำหนด มันมีความเห็นมันก็จะมาทำสิ่งมีประโยชน์ให้คนมีความสุขคือการดำเนินตนเป็นคนดี มันก็มีผลให้คนได้อยู่ใกล้ชิดเกิดความรู้สึกดี บวชเป็นพระก็ทำตัวให้มันดี มีปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าให้เข้าใจเป้าหมาย ของ การเป็นนักบวชการเป็นพระ หรือมาละกิเลส มีแม้นมาสะสมความ จะได้ดังใจ เที่ยวไปหา มองโยแหละเนาะคนพระชี เอ๊ะสิไปจำพรรษาวัดใดเนาะปีนี้ เงาเว้าหั่นละวัดใดเนาะอาหารดี <laughs> วัดใดเนาะกุฏิดี เต็มแล้วไปอยู่หั่นแหละสบายสะดวกสบาย บิณฑบาตมาได้อาหารเยอะแยะเนาะคู่มือนี่ไปอยู่ใส่ก็ได้ศรัทธาญาติโยมชาวพุทธเฮาชาวไทยเฮาเนี่ย บ่ขาดเขินเรื่องการอยู่การกิน แต่มันขาด ความรู้ความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละมันก็เลย กินอยู่กินแล้วก็นอนอืด กองกิเลสสะสมกิเลสไปนอนกดโทรศัพท์เล่นไปแหละ พระ บางคนก็เสพในการสร้างคือว่าแหละ เสพในการสวดคือว่าทำพิธีกรรมต่างๆบางวัด บ่มีนี่มันเน้นย้ำในการที่จะเรียนรู้ละขันธ์ห้านี่เห็นบ่ จุด ประสงค์พระพุทธเจ้าหม่องนี้เนี่ยเน้นหนักหม่องนี้มีอยู่บ่วัด เฮามาสอนกันเรียนรู้กิเลสตัณหาในใจอย่าไปโลภไปโกรธไปหลงเบิ่งใจเจ้าของประพฤติปฏิบัติเข้ากรรมฐานเนี่ย เอาอีหยังจำเป็นก็เฮ็ดไปสร้างไปสงเคราะห์ไปก็สร้างเท่าที่จำเป็นสร้างคือการสงเคราะห์ คือโยมส่งอินเทอร์เงินมานี่แหละเนี่ยมัน 15,000 นี่มาเฮ็ดห้องน้ำในนี้ละ วันนี้มันเบิดกุฏิมันผัดน้อยก็ได้ขยายกุฏิออกไปอีกมันยังเฮ็ดห้องน้ำได้มันก็เกินงบไปอีกแหละ เอาก็เพิ่มไปอีกอย่าให้ มันได้ อยู่สะดวกสบายหั่นน่ะเห็นบ่ มีเฮอโยมได้มาปฏิบัติธรรมเป้าหมายเฮา ไม่ได้แม่นว่าจะเฮ็ด เนาะ ว่าเก่งว่าดีอย่างนี้จุดหมาย ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮาไปอยู่บางวัดเพิ่นก็โอ้ยล้างห้องน้ำเมิดแหละพระนี่แหละเฮ็ด ล้างห้องน้ำให้โยมเข้ามา เยอะสิมีผู้มาปฏิบัติธรรมมันบ่มีค่อยมี คนเฮ็ดได้ กวาดลานวัดทำความสะอาดต่างๆอันนี้แหละก็เป็นการ ต้อนรับ ศรัทธาญาติโยมเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม มาทำบุญทำทาน อันนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่นี่มันน่าเสียดายที่ว่าคนเข้ามาวัดนี่ไม่ได้มาฟังธรรมไม่ได้มา ทำความเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยนะแล้วก็บ่กล้าถามบ่กล้า ที่สิมานั่งฟังเนี่ย ลักอายคนเห็นบ่ แห่งผู้ชายนี่แห่งลักอาย หายากอุบาสก ยิ่งแม่หญานี่หลายโยไม่ออก พอออกนี่แล้วแหละมาโยมาเฮ็ด คนอหย่างเป็นงานกลางเต็นท์นี่คนของยกเห็นเฮ็ดอยู่แต่ที่ให้นั่งฟังเนี่ยโอ้แล้วแหละ เนี่ย มันมีศรัทธา เลยบ่เกิดปัญญาอย่างบ่เลยบ่ฮู้ว่าพุทธศาสนาคือหยังนะ สู้ฝรั่งเขาบ่ได้แล้วคุมื้อนี่นะคนไทยเฮาเจ้าของนอน เฝ้าหั่งอยู่ คือมดแดง พอต้นมะม่วงอะล่ะเนาะ ไม่ได้รู้เรื่องอย่างเลย ทัพพี่บ่รู้รสแกงคือว่าล่ะอยู่กับพระพุทธอยู่กับวัดอยู่กับวัดเจ้าของนับถือพุทธศาสนาก็ไม่ได้รู้เรื่องว่า พุทธศาสนาสอนอย่าง แต่ว่าเป็นบุญบางเทื่อไม่ได้ฮู้บุญจ้อยเห็นบ่ไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป แจกซองกฐินป้าๆเพราะว่า ก็พากันเฮ็ดมาเรื่อยๆ เห็นบ่ แจกซองที่จริง โอ้ มันเป็นเรื่องที่บังคับเด้ เป็นเรื่องเฮ็ดให้บางคนเป็นทุกข์พร้อม แจกซอง โอ้ สิหาเงินไสว่าปีหน้ามันมีกฐิน มีผ้าป่า มีบุญพระเวส <laughs> เงินไสเนาะ เงินสิกินก็ยังบ่มีอยู่ ยะอยู่ได้นะ แต่สิให้คนมาศรัทธาแบบมีปัญญาก็ยะอีกคือกัน บ่ต้องเรี่ยไร แต่สิให้ควักมาจ่ายเองก็บ่ได้เอ๊ะ กันว่าแจกซองก็ดี คือบังคับมันจั่งได้เฮ็ดบุญนะ นี่ก็ว่าโยมทำบุญเด้อ แล้วแต่ศรัทธาเด้อ อันนี้ก็ยะอยู่สิควักนะ บ่ต้องมีปัญญาอีหลี อันนี้ก็ได้ นี่แหละจั่งว่ามันก็เป็นสิ่งที่เฮาต้องมาพิจารณาแต่ละคน ให้พิจารณาด้วยปัญญาก็คิดบ่เป็น มักบังคับคือว่าหั่นล่ะ การปฏิบัติธรรมบางเทื่อก็บังคับนะ มัก อันปฏิบัติสบายใช้ปัญญาแล้ว โอ้ย กิเลสเอาไปกินหมด เพิ่นบอกว่าตื่นมาแต่ดึกมานั่ง นี่ คือนี่ ต้องบังคับแนวนี้ เพิ่นว่าปฏิบัติสบายนะ ไม่ต้องมาทำวัตรสวดมนต์อะไรหรอก โอ้ย กิเลสเอาไปกิน เพิ่นบอก บางวัดก็บ่มีได้แม่นบ่นะ เนี่ย แต่บางคนก็มักแนวนั้น ก็ปฏิบัติอีหลีก็มี บางคนก็ โอ้ย ไม่ได้มียิ้ม ไอ้นั้นดอกกิเลส มีแต่นอนนั่นแหละ มันเคยชินนะ มันต้องฝึกฝน คือทหารเขาฝึกขัดเกลาซะก่อน ตื่นมาแต่ดึก แล้วก็มันก็เป็นนิสัย เป็นความเคยชินในทางธรรม มันก็ฝืนแน่ละแรกๆ มันก็ต้องบังคับแน่ละ ความบ่เคยเฮ็ด แนวดีเนาะ มันเฮ็ดแต่โสมาแนวนี้เด้ ดีมันสิมีดีบ่ มันสิฝึกบ่ มันแนวมันดี มีเอาบ่ แม่นบ่ แนวมันแซ่บมีกินบ่ กินแต่แนวขมๆ มันบ่ <laughs> ความดีมันก็มันต้องฝืนกับกิเลส เฮานี่อยู่กับความยึดตัวตนอยู่แล้ว มันก็ต้องฝืนที่จะเรียนรู้ตัวตนนะ มันต้องบังคับ เหมือนว่ามีดีบอกคนอุบายต่างๆ ครูบาอาจารย์เพิ่นตั้งกฎระเบียบมาบังคับ บางเทื่อว่าเข่ง โอ้ย เนี่ย เฮาก็ต้องเข้าใจ เหมือนเพิ่นบังคับ เหมือนเพิ่นตั้งกฎมาบังคับ แต่มาตั้งกฎมาเป็นอุบายให้เฮาเนี่ย เลือกที่จะประพฤติปฏิบัติ เอากฎนี่มาบังคับเจ้าของเนี่ย เพื่อศึกษากิเลสในใจเจ้าของ เพื่อสอนเจ้าของนะ แต่ละคน นี่แม่นมาอวดมาสร้างการบังคับแล้วก็เก่งกว่าผู้นั้นผู้นี้ คือการอดอาหาร แม่นบ่ บางวัดเนี่ย โอ้ย อดอาหารแข่งกัน 5 มื้อ 10 มื้อ 15 มื้อ เดือนหนึ่งก็มี เพิ่นอดอาหาร ครูบาอาจารย์ก็ส่งเสริม อย่าไปรบกวนนี่บ่ อยู่ผู้เดียวแต่กุฏินั่นแหละ บ่ต้องคุยเว้าคุยกับไผ โทรศัพท์ก็ยึด อุบาย นี่เฮายัง โอ้ย สิ ผู้มื้อนี้มีได้ละ บ่มีโทรศัพท์นี่ โอ้ย ตาย ตาย เป็นลมตาย เป็นบ้าตายละ กระวนกระวาย กิเลสมันเรียกร้อง เสพติด เห็นบ่ <laughs> เสพติดโทรศัพท์ บ่ให้เว้าก็ตาย ย้านตาย เห็นบ่ นี่แหละ บางสิ่งมันมีการเว้าขึ้นมา มันขัดใจกิเลสนี่ มันสิทุกข์เลย เห็นบ่ ตัวกูมันสิบ่ยอม เห็นบ่ นั่นล่ะกิเลสมันโผล่ขึ้นมาตัวกู คือบ่ให้เว้า คือบ่คุยให้คุยเดียว คือบ่ให้ใช้โทรศัพท์ มันสิเห็นเลยกิเลสนั่น ไปอยู่ผู้เดียวน่ะ บ่เคยมีหยังใช้น่ะ นี่แหละมันนิสัยนะ คือว่าต้องอยู่คนเดียว จริงๆ ชีวิตเฮานี่มันอยู่คนเดียวนะ คิดหยัง ปรุงแต่งหยังก็คิดปรุงแต่งอยู่ผู้เดียวนี่ นั่งอยู่กันอยู่นี่หลายๆ คนนี่ แต่มันอยู่คนเดียวได้ แม่นบ่ มันคิดเอาผู้เดียวมันน่ะได้ เห็นบ่ ที่ว่ามีมันก็คิดไปว่ามีผู้นั้นมีผู้นี้ก็มีเสพ มันคิดไปผู้เดียวหั่นแหละ ผู้นั้นก็คิดคือกันว่ามีผู้นั้นมีผู้นี้ มันน่ะคิดขึ้นมาผู้เดียว อันนั้นก็อยู่ผู้เดียวแหละเบิ่นน่ะ เฮามาคิดว่ามันมีผู้นั้นมีผู้นี้ มีแนวเสพอะนะ มันก็เลยเฮ็ดไว้บ่เหงา มันต้องมีเครื่องหล่ออะ อยู่ผู้เดียวบ่ได้ นี่แหละ ยังมีตัวตน พระพุทธเจ้าจึงหาอุบายให้ไปอยู่ผู้เดียว ครูบาอาจารย์จึงหาอุบายฝึกฝน มันเป็นแนวใดไปอยู่ผู้เดียว อยู่ในป่าในถ้ำในเขา ภาวนานี่มักอยู่ผู้เดียว มักเบิ่งเจ้าของอะนะ เพราะว่านี่แหละ มันสิเห็นธรรมะมองเบิ่งเจ้าของนี่แหละ มันสิเห็นโง่ฉลาดก็อยู่ในจิตเจ้าของนี่แหละ มันสิเกิดปัญญา มีนั้นไปเบิ่งผู้อื่น มีนั้นไปเพ่งโทษผู้อื่น มันเห็นเจ้าของชัด มันก็เห็นผู้อื่นชัดคือกันนั่นล่ะ ลักษณะกิเลสของคน มันเป็นแนวนี้นะ เห็นบ่ เข้าใจหมด สัตว์โลกก็ต้อง มันเข้าใจว่า มันต้องเกี่ยวข้องกับกามนะ ต้องมีความสุขกับกาม เข้าใจเลย เห็นบ่ เฮายังเป็นสัตว์โลก เฮาก็ต้องมีสุขมีทุกข์กับอันนั้นอันนี้อยู่ โอ้ นี่เนาะ แม่นอีหลี ตามคำสอนพุทธเจ้า เฮ็ดแนวใดเนาะ เฮาจั่งบ่หลงในกาม เพราะมันหลง เพราะว่ามันมีกิเลสนั่นล่ะ นั่นล่ะ จั่งว่าเฮ็ดแนวใด กิเลสมันจั่งหมด ถ้ากิเลสมันหมด มันก็หมดทุกข์นั่นล่ะ หมดกิเลสคือหมดตัวตนนั่นล่ะ หมดความเป็นเฮา จั่งอาศัยอุบายคือการมีสติ เฮ็ดแนวใดจึงมีสติบัดนี้นะ เห็นบ่ สำคัญตรงนี้มีสติ ก็พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นธรรมะ มันจั่งเจริญสมถกรรมฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่บ่ กรรมฐานคือการทำจิตให้สงบ อุบายทำจิตให้สงบ สมถกรรมฐานนี่เป็นอุบาย มันคือการนั่งภาวนาพุทโธหลับตา เบิ่งลมหายใจ เพ่งในอารมณ์เดียว เป็นสมถะ แต่บ่มีปัญญานะ สมถะการฝึกจิตให้สงบ ระงับได้อยู่กิเลส ระงับได้ชั่วคราว ที่เพิ่นว่าจิตตวิเวกนั่นล่ะ สมาธิที่ข่ม